พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอท่าวังผานะครับที่จังหวัดน่านก่อนรถคันแรกเต็มแล้วนะครับสิบ หกล้อ หกล้อคันแรกเดี๋ยวหกล้อคันที่สองกำลังจะขนของขึ้นนะครับ
ค่ะ อันนี้คันที่สองค่ะ
ก็ ฝากด้วยครับไอ้เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าวังผา ครับผม เดี๋ยวเข้ามาทายหัวไปกำลังใจกันก่อนไปเจอกันที่พุ่นอีกเจอหนึ่ง
ที่คนขับรถเอ่อตอนนี้ขน ของใส่รถคันแรกนะคะเต็มแล้วแล้วก็กำลังคันที่สองแต่ว่าถ้า ของยังไม่พอนะคะเพราะมี เอ่อ
โอ้
ข้าวอีกแปดร้อยกิโลนะ
ยอดสุดยอดมาก
ของ ตอนนี้คันที่สองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูว่าถ้าคันที่สองของได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอ่อ เรียกคันที่สามมานะคะถ้าเกิดรถยังไม่พอนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังบรรทุก คันที่สองอยู่นะคะแล้วก็จะมีนะคะข้าวแปดร้อยกิโลค่ะแล้วก็เป็นรถเอ่อ เอ็น พี ที ของพี่มนต์นะคะคันหนึ่งแล้วก็รถคันแรกนะคะรถหกล้อคันนี้นะคะก็จะออกไปที่อำเภอวังผาเรียบร้อยค่ะคันที่สองนะคะเตรียม standby ค่ะ